สวัสดีครับตื่นเช้าที่หาดขนอมนะครับ สวยงามมากครับ ทะเลเงียบกิ๊บ มีเรือหาปลาทูอยู่เยอะครับ ท้องฟ้าก็สวยวันนี้นะครับ วันนี้แอบทิวทัศน์สวยๆริมทะเล หาดขนอมก็หาดขนอม ไม่ต้องไปไกลครับหาดขนอมก็สวยเหมือนกันครับ ผมว่าผมตื่นเช้าแล้วนะมีคนตื่นเช้ากว่าผมเยอะแยะเลยครับ นี่คนพี่เขา เขาเรียกอวนชักนะครับแบบนี้น่าจะ แข็งแรงครับคนเดียวสบายเลยครับ
หรือนี่ของเรื่องมันจ้า
อืม
เป็นเรื่องน้ำก้อน
อ๋อวันนี้เป็นคลื่นนะครับน้ำข้นไม่ค่อยมีปลานะครับเห็นพี่เขาบอก นี่เขาเรียกอวนชักใช่ไหม
ครับ ก็เรียกว่าชักเอภาษาบ้านบ้าน
ภาษาบ้านบ้านว่าชักเหนะครับ
ถ้าภาษาประมงก็เรียกว่าอวนทับสลิง
อวนชัก อวนชักอะไรเขา
สลิงครับ อวนทับสลิง
อวนอวนทับตะลิง
ครับ
เราเรียกอวน
เราไม่ต้องใช้เรือ
ไม่ต้องใช้เรือเป็นอวนทับตะลิงนะครับ
คนเดิน
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของปลา
ตรงนี้เป็นฤดูปลาทู
เป็นปลาทูเยอะนะครับเรือจอดอยู่ข้างนอกโน้นแต่เมื่อวานหลายลำนะครับ ได้ข่าวว่าได้ทีละหลายร้อยโล
เป็นปลาแข้งไก่ครับ
อ๋อเป็นปลาแข้งไก่
เป็นปลาแข้งไก่
นี่ได้ไปแล้วครับ นี่ ได้ไปแล้วครับ ตัวก็ไซส์พอดีต้มนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่
ปลาแข้งไก่ คล้ายๆมันคล้ายๆกับปลาทูแต่มันจะมีเส้นกลาง
อยู่คล้ายๆกับปลาทูแต่จะมีเสร็จด้านข้างนะครับ
ได้ ได้สี่เก้งเหล่านี้มาก่อน
อืม
ปลาออกจากเห
โอ้แสดง
สี่เก้งได้
แสดงว่าตอนนั้นไปข้าวฟู่งหมดดิ
เอาพูดครับมันเลยไปแล้ว มันเลยไปแล้วซึ่งพอดี
อืม
ให้รักไปดักหน้า อยากขับเรื่องถึงข้าวเต็มรักเลย
<laughs> ถ้าเข้าฝูงก็ได้เป็นเข่งๆนะครับ
ที่เต็มเต็มเต็มใจนะเต็มใจวะ
โอ้
เป็นโฟงที่เป็นโฟงเป็นเปลือกเต็มใจนะ แจกกัน
มันมาแต่น้อยเราได้ดูช่วงดูดูนี่มันเป็นพืช
มัน มันแก่ๆอยู่ตรงนี้อะ หน้าหน้าปีเคยกันผมไม่รู้เป็นเคย ถ้าจบลงไม่ทราบเนาะแล้ว
อืม
ปกติมันเป็นปลาบอกนะปลาบอกก็เป็นเป็นพื้นฝั่งนู้นต่อปลาดิ
เป็น เป็นคลื่นก็
เป็นพื้นฝั่งนู้น
ด้านนอนเนาะ
ไม่ทั้งนี้แต่ว่าเป็นลมฝั่งนู้นอันนี้มันยังเป็นลมบกอันนี้มันนิ่งๆลมนิ่ง
อ๋อนี่ลมส่วนกับคลื่น
ครับ
คลื่นมาหาเราแต่ลมพัดเอาเนาะ
ครับ อันนี้มันนิ่งๆมันมันติดเพเลยเลยฝั่งนี้อ่ะแกแกเพเลยฝั่งฝั่งฝั่งลมบกอ่ะ
อ๋อ
ฝั่งลมบกมันมันปัดจากนู้นแล้วอันดามันเลย
อ๋อ ครับครับ
มันจะมันจะ เอ่อลมบกหกเดือน
ต้องมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของลมของฤดู
ซึ่งซึ่งปกตินั่นที่วางวางวันปลาพง ตกคืนไม่ได้คืนนี้ก็ไม่ได้สองหัว
อ๋อ
มันจะ วางโกนมันช้าวัน มันจะเดินน้ำไม่อาทิตย์มันจะเป็นน้ำไม่ที
อ๋อ อ๋อปกติจะวางอวนปลากระพงนะครับ
ดังไม่ที คงวันนั้นผมโกมาจากผู้ร้านผมโย
อ๋อ
ก็คือมันกี่เดือนนะ ที่เดือนหนึ่ง หกเจ็ดตัวไหน
อ๋อ
ขานะ
จะมีหลักปักไว้นะครับมีหลัก เหล็กนะครับแล้วก็เอา หัวอวนไปเกี่ยวนะก็ลากออกไปเรื่อยนะครับไปโน่นแล้วครับ อวนชายฝั่งนะครับอวนลากชายฝั่ง ก็เดี๋ยวได้ก็เดี๋ยวได้ก็
เอ๊ครับ
เอ๊
เอ๊ครับ เอ๊มันตัดสลิง มีตัวเลย
อวนขับตะลิ่ง
อ้วนกับสลิง
ครับ อายุมากแล้วนะแข็งแรงเมื่อกี้วิ่งโอ้ยผมยืนนั่งนั่งดูอยู่เก่งครับไม่เข้าเลยเพราะตรงนี้คนเยอะคนเยอะ
หนึ่งตัวเลยครับ สิบแปดแล้ว หกสิบแปดแล้ว
หกสิบเอ็ดแล้วนะครับยังวิ่งปื๊ดเลยเมื่อกี้นะครับ
หกสิบแปดครับ
หกสิบแปดหกสิบแปด หกสิบแปด อ่าหกสิบแปดมีลูกหนึ่งคนเมียกี่คนครับ <laughs>
เนี่ยบอกไม่ได้
เมียบอกไม่ได้ครับ นี่ครับกว่าจะได้สักตัวครับเหนื่อยครับ ลงสามครั้งแล้วใช่ไหมครับ
สามครั้งแล้วครับ
นี่
เหนื่อยหายได้ไม่เป็นไร
เหนื่อยหายได้ อ่า แต่โรคเป็นเป็นโรคภัยหายากนะครับ
ไม่เคยไม่เคยเช็ค
ถ้าว่าแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเนี่ย
ไม่เคยเช็คสุขภาพไม่เคย
เออ ไม่เคย พอแข็งแรงตลอด
แฟนสามโลกแฟนผมสามโลก
<laughs> บอก
เหมาหมด
แฟนสามคน เหมาหมดครับเหมาหมดแล้วครับแฟนเป็นสามโรคครับ เออ เดี๋ยวก็หายครับ โน่นมาเหสีผมครับ นั่งทำมิวสิกอยู่ครับ แดดขึ้นนะครับ <laughs> แข็งแรงหน้าท้องไม่มีเลยเรามีแต่อ้วนอ้วนเรื่อยกินเรื่อยกินนอนกินนอนนะครับคนที่ทำงาน ทุกอย่างกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทำเรื่อยไม่หยุดสุขภาพเลยแข็งแรง
เมื่อก่อนเลี้ยงวัว เลิกเพิ่งเลิกไปไม่กี่เดือน เลี้ยงวัวหลายปีปลูกหญ้า
อ่า
ทำที่ปลูกหญ้าตัดหญ้าให้วัว ก็มีความสุข
ครับ นี่ถ้ามาขนอมมาขนอม มาขนอมถามหาพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ใครครับ
พี่ไข่พี่ไข่ตรง
เลย่าแคมปิ้ง
อ่าเลย่าแคมปิ้งนะครับตรงนี้เป็นจุดจอดรถนอน นะครับมีจุดจอดรถนอน
ตรงเสาสัญญาณโทรศัพท์
อ่าเช็คได้ง่ายๆคือเสาสัญญาณโทรศัพท์สูงๆติดอยู่ริมทะเลนั่นแหละครับ เอ่อเลย่า นะครับเลย่าที่
เลย่าแคมปิ้ง
เลย่าแคมปิ้งนะครับเมื่อคืนก็นั่งคุยกับลูกชายอ่าตอนเช้าตื่นครับคุณพ่อต่อ อ่า เนี่ยมีเด็กๆเล็กๆเต็มไปหมดครับมาพักอยู่แถวๆนี้หาดสวยทรายสะอาดนะครับทรายเม็ดเล็กละเอียด อ่า ตรงนี้ ไม่เจอปลาเจอแต่แห้วครับ เดี๋ยวน่าจะไป
เอาสักรอบก่อน
เออเอาเอาเอาสักรอบนะ
ถ้าไม่ลงจะไม่รู้ว่าปลามีมีมี
เออ
จะไม่รู้ว่าปลามีมีถ้าไม่ลง
เออ
จะได้รู้
เออเดี๋ยวไปลองมาอีกที่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ รอบที่สามครับรอบที่สี่ครับ รอบนี้ เดี๋ยวจะรู้ผลครับ
คนอื่นไม่ได้ผลผมได้ยกเว้นชื่อผล
<laughs> อ้าวแฟนชื่อผลนะครับ
คนอื่นจะไม่ได้ผลผมจะได้
<laughs> เช้าๆนะครับ เช้าเช้า ตื่นมาเพื่อ ดูกิจกรรม ของชาวบ้านนะครับ ประมงพื้นบ้านประมงพื้นทรายนะครับ หาเองกินเองนักเลงพอนะครับ นี่ครับ
ปั่นจักรยานกันหมดวิ่งแต่เช้าไม่ปั่น
อ๋อว่าเพื่อหุ่นดีปั่นจักรยานกันเดิน
นะครับปั่นอยู่ปีว่าช่วงนั้นจะต่อเนื่อง
อ๋อแต่หน้าตาตึงสดชื่นเลยนะ
ปั่นมัดเลยครับ
หน้าตึงไป
ปั่นน้องมัดเลยปั่นมัดเลย
ควันช้างมาแล้วบอกควันมานัดแล้วใช่ไหมกินมานัดแล้วแต่ว่าควันมานัดคือกินมานัด
ตัวก็ตัวด้ามามาเลย
เออ ไอ้ยา ควันใจเปิดขวดโซดามาเยอะนะครับหกสิบแปดปีแต่ยังแข็งแรงครับดูดูสรีระนะครับ ยังวิ่งสบายปั่นจักรยานทุกเช้า มีเวลาว่างก็มาดึงอวนชักอวนหากับข้าวเช้า
วันบางทีก็วันสามรอบเช้าเที่ยงเย็น
ไม่ต้อง อ๋อ
ปลาปลาดีๆสามรอบ
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอด วิ่งไปสบายเลยครับ หกสิบแปดปีวิ่งหนังปือเลยครับ อาก่อนแล้วก็ดึงด้านซ้ายส่วนที่ปักไว้กับเหล็กนะครับปักหมุด ไว้แล้วก็ดึงไปรวมกันคือทำงานคนเดียวได้นะครับทำคนเดียวได้ เออ แต่ก่อนมีแม่บ้านช่วยตอนนี้แม่บ้านไม่ค่อยสบายตัว
คนเดียวก็ทำได้เวลาเกิดก็เกิดมาทีละคนแม่มีลูกแปดคน
นะครับ
เวลาเกิดเกิดมาทีละคน
<laughs> เออ
มาเปรียบเทียบเรากับเขาก็มันไม่ใช่กัน
เออ
มาท้องเดียวกัน
เออ
เราก็ต้องเป็นเรา
อ่าถูกต้อง เราก็ต้องเป็นเราชัดเจนพี่เดชบุญครับ ลากมาแล้วครับลากมาแล้วครับ นี่ครับ
นี่แหละพี่น้องโดยกันขัดแย้งกันไม่นั่นพี่น้องมาถงเดียว เอา
<laughs>
ที่สองที่สามข้ามมาถึง นั่นแหละ อยู่ก่อนนะ ก็พี่กับน้องนะ
เออ
ปลากระบอกเขาเรียกว่าภาพรวม แต่จริงๆทั้งหมดนั้นปลากระบอกจะมีหกสายพันธุ์เจ็ดสายพันธุ์ มีปลา มีปลาสามลวด ปลาอูดำ ห้างบ้านหัวซิ่วหัวอ่อน ปลาสาตาดำปลาสาเล็ดนุ่นทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์ครับ
โอ้ตระกูลปลากระบอก
ครับเจ็ดสายพันธุ์
มีเจ็ดสปีชีส์นะครับ อ่า family เดียวกันนะมีเจ็ดสปีชีส์ อ่าได้ได้ได้ตัวเดียวครับรอบรอบนี้ครับ ไม่ต้องผ่าท้องปลานะครับได้กินง่ายๆครับ ทำไงครับ
ดึงไส้ออกมาเลยมันอยู่ตรงช่วงช่วงหัว
ดึงไส้ออกมาเลย <laughs>
ย่างทั้งตัวก็ได้แต่เราอย่าไปกินตรงนั้นมันตรงที่ไส้
อืม
มันขมใช่ไหม
มันมันมันอยู่ระหว่างนี้นะ ผิวหนังกับเกล็ดที่มันอยู่ถ้าเราย่างทั้งเกล็ดเราก็ลอกหนังลอกเกล็ดออกไม่เป็นไรมันสะอาดนะครับไม่มีอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรในท้องสะอาด ไม่มีโคลนมีอะไรเลยเห็นไหมสะอาดไม่มีอะไรกินได้จริงๆกินได้หมดนะเนี่ย
อืม อืม
กินได้หมด
อธิบายละเอียดดีนะครับ
ที่บ้านจะทำอย่างนี้ เอ่อ ตัดแก้มออกนิดหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้มันจะมีคีบสองคีบเลย ผ่า ผ่าแล้วดึงไส้นั้นออกมาไม่พูดถึงปลากระบอก
อืม ครับ
แล้วมันท้องจะไม่เวอะหวะด้วยจะดูปลายหางนี่ไม่ต้องตัดออก
อืม
มันจะอยู่ตรงนี้ มันมัน แล้วหน้าท้องมัน มันอยู่หน้าท้องไอ้สันหลังนี่เป็นกล้ามเนื้อ
อืม
จะไม่มันที่สันหลัง
อืม
ถ้าคนกินปลาเป็นก็จะตักหน้าท้องก่อน เพราะความมันอยู่ที่หน้าท้อง
อืม
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรไม่
เออเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
อืมมันเยอะเกิน